ครับเรายังไม่ไปไหนครับเรายังอยู่กับคุณหน่อยพีรการ นะครับ
ใช้งานคุ้มนะคะ
ใช้งานคุ้ม นะฮะวันนี้เราจะคุยเรื่องธาตุอาหารหลัก
ค่ะ เอ็น พี เค แล้วนะ
เอ็นพี เค
โอเค
คือซื่อต้องบอกว่าสมัย ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
คำว่า เอ็น พี เค ทุกคนจะเข้าใจปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมี อ่า
อ่าแต่ตอนเนี้ย อ่าเมื่อช่วงสิบปีผ่านมาอาจจะมีปุ๋ยอินทรีย์
อ่า
ตอนนี้มีปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมี อ่า
มาแล้วแต่บางคนยังงงอยู่ว่ามันหลายปุ๋ยหลายปุ๋ยเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับแล้วแต่ในปุ๋ยเนี่ยการขึ้นรูปหรือวัตถุดิบที่มาผลิตเนี่ยก็จะต่างกันนะ
ต่างกันออก
แม้กระทั่งเราเห็นแบบสูตรเหมือนกัน
ค่ะ
แต่คนละบริษัทก็ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
บางคนจะจะเข้าใจว่าสูตรนี้แหละแต่ใช้ของใครก็ได้
อ่า
แล้วไปซื้อมาใส่ ปรากฏว่าไม่เหมือนที่คุย
มันผลลัพธ์ ที่ได้นะคะ
อืม
คือทางทางในส่วนของกรมวิชาการอ่ะ
ครับ
คือถ้าเป็นหน่อยนะ หน่อยก็จะมองในส่วนของอ่าสูตร
สูตร
อ่า เกษตรกรทั่วไปถ้าท่านก็จะมองแค่สูตรเนาะ
อ่าเปอร์เซ็นต์ เอ็นพีเค
เปอร์เซ็นต์เอ็น พี เค เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่จริงๆอ่ะในในส่วนของอินทรีย์เคมีอะค่ะพี่ ในส่วนของสิงห์ใหญ่เนี่ยมันมันแตกต่างจากอันอื่นยังไงคะพี่
อ่าทีนี้เอ๊ะตกลงใครถามใคร
<laughs> คือหนูอะหนูหนูจะมองแค่ในส่วนของสูตร
อ่าโอเค
อ่า
นักวิชาการกับเราเป็นผู้ผลิตแล้วกัน
อ่า
เพราะเราเป็นเจ้าของอ่าสิงห์ใหญ่
จ้ะ
นะครับทีเนี้ยต้องบอกว่าเนื้อปุ๋ยเนี่ยตามที่เราเข้าใจเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีฟิลเลอร์
อ่า
แล้วเอา เอ็น พี เค ไปเคลือบ
อ่ะ
เป็นฟิลเลอร์ถูกไหม
อันนี้คือหมายถึงตัว
ปุ๋ยเคมีพื้นฐาน
ปุ๋ยปุ๋ยเคมีพื้นฐานที่เป็น compound ถูกไหมคะ
ที่เป็น compound
อ่า compound อ่า
อ่ากับสองพอมันเริ่มเป็นอินทรีย์เคมีก็จะเริ่มเป็น bulk blend
อ่า
มีการ mix เข้าไปเลย
mix เข้าไปเลย ตัวนี้ก็จะมีสังเกตง่ายๆ
mix เข้าไปเลย
คือในหนึ่งกระสอบมีหลายสี
มีหลายสี
อ่า มีหลายสีอ่า
อ่า
โอเค
ก็จะเริ่มเป็นหลายสูตร
ค่ะ
ขึ้นมาแต่เราจะไม่คุยถึงปุ๋ยอินทรีย์
อ่าจ้ะ
เพราะอินทรีย์ไม่มีตัวเลขให้เรามาอธิบาย
อ่า
ว่าความจำเป็นใช้ในแต่ละช่วง มันจะมันอธิบายยาก
มัน อ่า
นะครับ
ตัวนั้นเขาจะเป็นเน้นในส่วนของ Organic Matter ถูกไหมคะโอ
เออเออ
เอ็ม
เติมวัตถุดิบให้กับจุลินทรีย์เข้าไปหากินอะไรก็ว่าไป
อ่า โอเค
อ่าทีนี้เรามาคุยถึงอินทรีย์เคมี
อ่า
สิงห์ใหญ่ ไม่พูดถึงยี่ห้ออื่น
<laughs> ทำไมต้องสิงห์ใหญ่นะ
ต้องสิงห์ใหญ่
<laughs>
<laughs> เพราะว่าวันนี้สิงห์ใหญ่เนี่ยเราได้มีการพูดคุยกับผู้ผลิตว่าเราขอแบบนี้นะ
อืม
อ่าเราขอเนื้ออะมิโน
อ๋อ
เนื้ออะมิโนแล้วขอเป็นอะมิโนแบบนี้
อ่า
ตามที่เราอยากจะได้ซึ่งผู้ผลิตเนี่ยเวลาเขาผลิตก็ก็จะมีสูตรเฉพาะของใครของมันอยู่แล้ว
อ่า ใช่
ถึงแม้จะขึ้นตัวเลขเหมือนกันแต่ว่าวิธีการหรือวัตถุดิบ
วิธีการวัตถุดิบที่เขาเลือกใช้ของแต่ละสถานที่ผลิตอ่า
ก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน อ่าก็จะตาม requirement ลูกค้าไป
อ่ะ
อ่าเราก็จะแจ้งเราแบบนี้แบบนี้นะขอแบบนี้เลย
เขาแบบนี้เลย
ฉะนั้นวันนี้ เราจะอธิบายคำว่าอินทรีย์เคมีของสิงห์ใหญ่
ค่ะ
เรามีสองสูตร สิบสอง สาม สาม กับ สิบสอง หก สิบสอง นะครับก็คือ สิบสอง สาม สาม เนี่ยอ่ะทุกคนรู้ตัวหน้าสูง
หน้าสูง
ไนโตรเจนสูงก็คือทำใบ
ใบ
นะครับอ่าทำใบอันนี้จะเป็น สิบสอง หกสิบสอง ก็จะมีใบควบลูก
อ่า
เอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้สูตรนี้เราจะไม่ค่อยเจอนะสูตรหามอ่ะ
อ่า หามจริง สิบสองหกสิบสอง
มันเป็นสูตรหาม เราอาจจะเจอสูตรหน้ากลางเสมอท้ายสูง
อ่า
ไปอย่างเงี้ยหรือหน้าสูงท้ายกลางเสมอ
ใช่
ไปแบบนี้เดี๋ยวอธิบายกันแต่ที่สำคัญวันนี้เนื้อปุ๋ยมีความแตกต่างตรงที่ว่าเนื้อเนี่ยเป็นอะมิโนที่นำเข้ามา
อืม
มีการสั่งเข้ามาโดยเฉพาะว่าต้องเนื้อแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์อะมิโนสิบเก้าชนิดหรือยี่สิบเอ็ดชนิด
อืม
ต้องมี
ทำไมต้องอะมิโนพี่
ต้องอะมิโนเพราะว่าเราเนี่ยเราอยากจะให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยโดยที่ไม่ต้องไปภาวะพะวงว่าปุ๋ยที่ใส่จะบล็อกกับปูนไหม
อืม ปุ๋ยที่ใส่จะกินได้เมื่อไหร่
จะกินได้เมื่อไหร่
อ่า
ทำไมขึ้นน้ำสามรอบยังไม่ละลาย
<laughs>
เพราะเราเนี่ยลงสวนมา สี่ห้า ปีเราเริ่มเก็บปัญหามาว่าเขาเจอปัญหาอะไรแล้วสิ่งอะไรที่จะไปแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการเกษตรกรได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
มีไหมปุ๋ยที่ใส่ไปแล้วมันกินเลย
<laughs>
ฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่าการที่พืชจะกินปุ๋ยได้มันต้องผ่านกระบวนการอะไรมา
ค่ะ
ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีต้องผ่านการแปรสภาพการย่อยการอะไรไปก่อน
อ่า ถูกค่ะ
มีจุลินทรีย์เข้ามาย่อย
อ่า
ถ้าวันนี้ในดินไม่มีจุลินทรีย์ก็คือดินที่เป็นกรดใส่ปุ๋ยลงไปต้นไม้เงียบกิ๊บ
ตรึงอยู่ตรงนั้น
ตรึงอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ไปไหนมาไหนสักที
ไปพร้อมน้ำ
แล้วก็ไปกับน้ำเดือดร้อนต้องไปหาอินทรีย์วัตถุมาเติมอีกถูกไหม
อ่า <laughs> ถูกค่ะ
อ่าฉะนั้นวันนี้เราต้องการเนื้อปุ๋ยที่เป็นอะมิโนก็คือเป็น final stage
อื
ที่รากพืชจะจวบจวบเข้าไปทันที
ม อ่า
เวลาลงดินไปแล้วรากพืชเนี่ยยิ้มเลยฉันไม่ต้องรอจุลินทรีย์มาย่อยแล้วนึกออกไหมฉันเห็นมันเป็นเม็ดอยู่ตรงนั้นฉันกินมันไม่ได้สักทีเมื่อไหร่จะมีอะไรมาย่อยและทำไมดินมันยึดไว้หมดเลยนี่มันรู้ตัวหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือรากพืชที่คิดแทนรากพืชนะ
อ่ารากพืช
เพราะเห็นอยู่แต่กินไม่ได้
ค่ะ
เพราะไม่มีอะไรมาปลดปล่อยมันออกมา
อ่า
ดินมันก็ล็อกไว้ซะแน่นเลยโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอยู่ตรงข้างหน้าแต่รากพืชกินไม่ได้ เอฟซีแหมมันทรมานแต่วันนี้นะครับฟอสไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมของเราลงดินไป
กินไม่ได้ใช่ ค่ะ
น้ำละลายรากพืชลิ้นตวัดทันที
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ง้อจุลินทรีย์มาย่อย
อ่า
นี่คือเรียกว่าปุ๋ยอะมิโนโปรตีน
ค่ะ
ฉะนั้นเราได้โจทย์ของเนื้อมาแล้ว
ค่ะ
ก็ตอบบอกว่าผู้ผลิตเราต้องการเนื้อแบบนี้เลย
อืม
ลงไปละลายน้ำพืชกินจุบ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  ต้องนำเข้าครับในไทยไม่มี
อืม
อ่าฉะนั้นเฉพาะที่มานี่ก็วุ่นวายพอสมควรในการเอาเนื้อปุ๋ยมาผลิต
แสดงว่าอันเนี้ยคือพี่อะดูสวนมาเยอะ แล้วก็เห็นถึงปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ว่ามันเป็นแบบนี้
ดูเยอะ ใช่ จ้า
อ่า พี่ก็เลยต้องไปเลือกสรร
ต้องไปเอามาเลย
คัดสรรแบบนี้เลย
เอามาเลยง่ายๆพี่ผอหว่านปุ๋ยไปสามอาทิตย์ เราไปเดินถ่ายรายการยังเจออยู่เลย
<chuckles> เป็นเม็ดอยู่ที่เดิม <chuckles>
ก็เลยถามอันนี้ปุ๋ยหรือหิน <laughs> แกก็เกาหัวอยู่ ก็ไม่รู้อะเขาก็ว่าดี นี่คือชาวสวนจริงๆ
อ่า
สามอาทิตย์ยังไม่ละลาย นะครับฉะนั้น
slow release slow release <chuckles>
มันไม่สโลว์ด้วยสิ <laughs> มันไม่ละลายเลยนะ เอฟ ซี ฉะนั้นวันนี้โจทย์เราคืออยากจะได้ปุ๋ยที่มันมีคุณภาพละลายทันทีโดยที่ไม่ต้องไปปรับโครงสร้างดิน
ค่ะ
เพราะว่าการปรับโครงสร้างดินใช้กลุ่มนี้ต้องใช้เวลา
อ่าตรงนี้ใช่ ใช้เวลา
นอกจากตรงนี้แล้วยังต้องเติมอินทรีย์วัตถุ
ถูกค่ะ
เพื่อไปเอาอินทรีย์วัตถุยึดปุ๋ยเป็นที่อยู่อาศัยจุลินทรีย์เป็นอาหารจุลินทรีย์คือขั้นตอนมันเยอะมากมาหลายเดือน
อืม ค่ะ
และต้นไม้เราที่โทรมๆมันรอไม่ไหวแล้วนะ
มันรอไม่ไหว ใช่
ฉะนั้นมันจึงเกิดคอนเทนต์ที่เราต้องไปหาแล้วปุ๋ยอะมิโน
สรรหา อืม
ลงไปในดินละลายน้ำเพื่อกินทีแล้วโดยเฉพาะเนื้ออะมิโนตัวนี้เราแค่กำไว้อย่างเงี้ย
ก็ติดมือมาละ
ติดมือเละตุ้มเป๊ะ
<laughs> อันนี้ไม่จับมา <laughs>
ดำปีเลย นะอันนั้นโจทย์สำคัญมากคือเราต้องการเนื้อเนื้อปุ๋ยแบบนี้ก่อน
ค่ะ
และเพื่อทันทีส่วนสูตร
อืม
เอ็น พี เค เท่าไหร่เนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ กับผู้ผลิตว่า มันควรจะมีสูตรนี้ไหม สูตรเสมอต้องการไหมหรือเราจะเลียนแบบเขา
ค่ะ
พวกเลโชต่างๆยกตัวอย่างแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
อืม
สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด
อ่า
สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เราก็วิเคราะห์กันตลอด
ว่าตัวไหนตอบสนองกับพืช
ว่าตัวไหนตอบสนอง
อ่า
นะครับแล้วเราก็คุยกับทางฝั่งต่างประเทศว่า จำเป็นไหม ผลสรุปออกมา
อืม
<laughs> ได้สิบสอง หกสิบสองมา
อ่า
แล้วเราก็นั่งงงอยู่ก็ถามเขาว่ามันตอบโจทย์ยังไงก่อน
อ่า
สิบสอง หกสิบสอง
ใช่ ทำ ทำไมตัวนี้ถึงสูง ตัวนี้ก็สูง
อ่า
อ่า
นะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ เกษตรกรหรือชาวสวนนะครับ เราจะชินกับปุ๋ยเคมีเป็นหลักก่อน
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเลยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
สองตัวท้ายเคลื่อนที่ไหมครับ
อืม
ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไม่เคลื่อนที่
อ่า ใช่
ไนโตรเจนเคลื่อนที่ ถามว่าการเคลื่อนที่ของไนโตรเจนที่จะพาฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมไปไหวไหมื
อ ม
ไหนไนโตรเจนจะสูญเสียอีก
ใช่ ไนโตรเจน
อ้าวแล้วใครจะพาฉันขึ้นต้นไม้ ถูกไหม
อื
เขาอธิบายมาจากต่างประเทศแบบนี้เฮ้ยผมคิดเลย
ม
อ๋อ เราก็ไม่รู้หรอกตอนแรก <laughs> เขาบอกว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันต้องการไนโตรเจนพา
อ๋อ
ในการนำพาไป แล้วคุณไปใส่มันกระติ้งเดียว
อืม
แล้วจะไม่ให้ในตะวันออกฟอสฟอรัสตกค้างได้ยังไง
อ่า ถูกค่ะ
มันก็เลยเกิดสูตรนี้ขึ้นมา ฉะนั้นเราเริ่มเริ่มบางอ้อแล้วอ๋ออ้าวแล้วไนโตรเจนมันต้องพาทุกตัวขึ้นเหรอ
ตัวเนี้ยสูญเสียง่าย
มันสูญเสียง่ายมันเลยต้องมีเยอะ
อ่าใช่ค่ะตัวเนี้ยสูญเสียง่าย
ตัวนี้ไม่เคลื่อนที่ ตัวนี้ก็ไม่เคลื่อนที่
อ่า
แต่ คำว่าเนื้อปุ๋ยมันเป็นอะมิโนไปเรียบร้อยแล้ว
อื
โดยที่
ม
ในไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยเป็นออร์แกนิกไปแล้ว
อ๋อ
มันเป็นในรูปของที่พืชเอาไปใช้ได้เลย
เป็นหน่วยย่อยไปแล้ว
ฉะนั้นมันสามารถเคลื่อนที่หรือรากสามารถเคลื่อนที่มาแลกเปลี่ยนประจุเอาเข้าไปเลย
อืม
ฉันไม่ต้องรอจุลินทรีย์มาย่อยเป็นไนเตรตไนไตรอะไรไม่ต้องแล้ว
จุลินทรีย์มาย่อย อ่า ที่อยู่ในรูปนั้น
ขบวนการตรงนั้นมันถูกตัดออกไป
ตัดออกไป อ๋อ
ฉะนั้นการใส่ปุ๋ยอะมิโนจะเห็นผลเร็วมาก
อืม
เขียวเร็ว ใบยาวเท่านี้ใส่ไปอีกเท่านี้ใส่เท่านี้
อืม
กิ่งนะกิ่งไม่ใช่ใบ
เก่ง
ใบอยู่ตรงนี้นี่กิ่ง
ใบใบถึงแค่นี้
นะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยลองใส่ปุ๋ยของสิงห์ใหญ่เอาไปลองใส่แต่อย่าใส่เยอะ
อ่ะ เปลือง
ไม่ใช่
แพง
ไม่แพง
<laughs>
เพราะมีคนร้องเรียนว่าใส่แล้วมันแตกไม่หยุด
อ๋อ
ต้องไปนั่งตัดใบที
โอ้โห ใครจะมานั่งตัดใบ
เพราะว่าต้นเล็กใบมันย้อยถึงพื้น
อ๋อ แตกไม่หยุด
แตกไม่หยุดฉุดไม่อยู่ยิ่งกว่าแจ็คพอต ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไม่สามารถอธิบายเรื่องเนื้อปุ๋ยได้หมด
อ่า
เอาเป็นคร่าวๆว่าปุ๋ยอะมิโนโปรตีนของสิงห์ใหญ่มีความแตกต่างยังไงและทำไมมันต้องเป็นสูตรนี้สูตรทำใบเราไม่ต้องพูดเยอะ
สุดทำใบ อ่า
สูตรทำใบไม่ต้องพูดเยอะนะครับมันมีความเหมาะสมในการพาสองตัวนี้ขึ้นที่ในในในความต้องการของใบ
ค่ะ
นะครับส่วนตัวนี้จะใช้ช่วงดอก
ส่วนตัวนี้
ฟอสฟอรัสไม่ต้องสูงครับแต่ขอให้เอาไปใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อย่างเช่นตัวนี้เป็นอะมิโน เป็นฟอสฟอรัสอะมิโน
อืม
มันใช้ได้ หกเปอร์เซ็นต์ เต็มที่เลย แต่ถ้าเราใส่แปดยี่สิบสี่สมัยก่อน
ค่ะ
มันขึ้นต้นเท่าไหร่ครับ
ถูกต้อง
อยู่ในดินเท่าไหร่
มัน มันถูกตรึงไปซะเยอะ
นั่นแหละคือปัญหาที่มันสะสมกันมานาน
อืม
จนเจ้าของ ที่เขาทำสูตรให้เราอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
เขาอธิบายให้ชัดเจนว่าก็ไม่เห็นเหรอภาคตะวันออกประเทศไทยอ่ะตัวตรงไหนก็ฟอสฟอรัสเกินฟอสฟอรัสเกินเพราะใส่แปดยี่สิบสี่แล้วไม่มีไนโตรเจนพา
อ่าใช่
สองตัวท้ายเคลื่อนที่
อ่า
เราก็เลยทำไงต่อฉีดทางใบ <laughs> ไปทางนั้นอีก
ใช่ เกษตรกรไทย
ไปทางนั้นอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฉะนั้นวันนี้เราก็จะคร่าวๆว่าอันนี้ทำใบอันนี้ทำดอกกับทำลูก
ทำทำดอกกับลูก
เบ่งลูกนะครับแล้วก็คือช่วงขึ้นลูก เราจะไม่ต้องมาใช้ปุ๋ยหลายสูตรในการสร้างเปลือกสร้างเมล็ด
ค่ะ
สร้างเนื้อ
อืม
เข้าสี ไม่ต้องเลย ลากยาว สิบสอง หกสิบสอง ตั้งแต่ทุเรียนอายุ หกสิบ วัน
ค่ะ
เพราะว่าอะไร เปลือกก็ขยายอยู่แล้ว
อืม
เพราะมีไนโตรเจน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เม็ดไม่ได้ใช้ฟอสฟอรัสเยอะ
อ่า ตัวกลาง
นะครับ แล้วการขยายเนื้อเยื่อ
ตัวเค
ตัวท้ายสูงอยู่แล้ว
ค่ะ
คือมันมีความเหมาะสมแล้วเราได้ลองแล้วในฤดูกาลนี้
อ๋อ ได้ไปทดลองมาแล้วก่อนด้วย
ทดลองแล้ว มาอย่างนี้เลย
โอ
เรามอง้ไปคิดว่าปลาปักกระเป้า
อ่ะแล้วถ้าถ้าถามหนูว่าอ่าตัวท้ายสูง ผลผลิตที่ได้จากการจากจากการใช้สิงห์ใหญ่เนี่ยค่ะ คือเป็นยังไงบ้างคะพี่สำหรับทุเรียน
สำหรับทุเรียนมันจะเป่งพูข้างล่างจะสวย
อ่า อ่าสี
ถ้า
สีสวยไหม
สีสวยอยู่แล้วเพราะเป็นอะมิโนเขาจะมีเมไทโอนีน
อ่า เมทไทโอนีนนะ
เมไทโอนีนทำปฏิกิริยากับในเรื่องของฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
ขัด ขัดไม่ได้นะเมทไทโอนีนใช่
จะเกิดฮอร์โมน จะเกิดวิตามิน บี อันนี้ลึกไปแล้วลึกไป
อ่าลึกไปลึกลึกไป
เดี๋ยวเอาเอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน เอฟ ซี
ค่ะ
นะครับ เอาเป็นว่ามันสามารถเบ่งได้ทั้งลูก
อืม
ถ้าคุณใส่ตั้งแต่ช่วง หกสิบ วัน
ค่ะ
การยกบ่าตูดที่แหลมๆอยู่มันจะเริ่มเป็นป้าน
จนป่านอ่า
อ่านะครับ แล้วหนามไม่แตกเพราะเรามีกลุ่มแคลเซียม
ใช่แคลเซียมเพียงพอ
ไม่ต้องกลัวครับบางบางทีเรามองไปโอ้โหปลากระเป้าสอยลงมาน่าจะหนามแตกเล็กๆไม่แตกนะครับ เป็นปลากระเป้าหนามใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดู เพราะเราเราทำมาแล้วฤดูกาลที่ผ่านมาทำมาแล้วนะ
ค่ะ
เอฟซี
อ่า เอามาลองแล้วเรียบร้อย
โดนบ่นตลอด
ทำไม
ทำไมมาช้าแค่นั้นเอง
โอ้
ไม่ใช่บ่นว่าลูกไม่สวยไม่ดีมาช้า
มาช้า
ก็ในเรื่องอัตราการใช้งานนะครับ สิบสอง หกสิบสอง เนี่ย
ค่ะ
ที่คุณหน่อยถามเมื่อสักครู่เนี่ยสมมุติว่าห้าปี
อ่า ทุเรียนห้าปีอ่า
เราก็ใส่ สามสี่ ขีด
สามสี่ขีด
หรือห้าขีดแล้วแต่ทรงพุ่มกับการแบกลูก
ค่ะ
แต่ถ้าประเภทสิบปีขึ้นไป
สิบปีขึ้นไปต้นใหญ่
แบกเป็นร้อย
อ่า แบบเป็นร้อย
ร้อยห้าสิบ กิโลครึ่ง
โอ้
กิโลครึ่งใส่ทุกสิบวัน
ใส่ทุกสิบวัน กิโลครึ่งต่อครั้งใส่ทุกๆสิบวัน
ก็จะใส่ช่วงหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหยุด
สิบแปดสิบ อ่า หยุด หยุดที่เก้าสิบวัน
หยุดหยุดก่อน
หยุดก่อน
เพราะว่าเขาจะเริ่มตรวจแป้ง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า
อ่า
บางคนขายได้เลยเพราะแป้งสามสิบห้า
อื
สีได้
ม
แต่ว่ายังไม่เกินร้อยวัน
อ่า
บางคนอยากขายก็ขายเราไม่เราไม่แนะนำ
อ่า ดังนั้นคือเรา เราควรหยุดที่เก้าสิบวัน
เก้าสิบวันก่อนเพื่อจะดูแต่ เอฟ ซี ที่ฟังแล้วไม่เคยปรับปรุงดินใส่ยิปซัมไม่ถึง อันนี้ต้องระวังนิดนึง
อื
เพราะว่าการเบ่งของเขาอ่ะมันอ้วนมาก
ม มัน อ่า ก็คือถ้าแคลเซียมไม่เพียงพอ
แคลเซียมไม่เพียงพอ
ผลผลมันก็อาจจะแตก
ผลมันอาจจะแตกได้
อ่าใช่
ต้องคอยสังเกตตัวเองนะครับ
อ่า
เพราะว่า ถ้าไม่ใช่ในกลุ่มเราเขาจะไม่ได้ปูพื้นแบบนี้มา
อ๋อ
แต่ถ้าคนสมาชิกในกลุ่มเราเขารู้แล้วเขาปูพื้นตัวนี้มา
เขารู้อยู่แล้วเขาต้องเติมตัว เติมแคลเซียมมาให้เพียงพอ
แคลเซียมเขาจะปึกปัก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 
อ่า
สังเกตได้ง่าย ใบ เมื่อทุเรียนอายุเกิน หกสิบเจ็ดสิบ วันใบยังเขียวเงาดำอยู่
อ่า
อันนี้คือสมบูรณ์ อัดได้ แต่ถ้าใบเราเริ่มสีไม่เขียวเข้มดำเงาให้รู้เลยว่าพลังงานต้นนั้น
ค่ะเริ่ม ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดไม่ไหวคือเราเตรียมต้นเตรียมใบมาไม่ดี
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรา
เราสะสมอาหารมาไม่เพียงพอตั้งแต่แรกแล้ว
เหมือนเมื่อ เหมือนเมื่อวานที่พาไปดูสวนพี่บรรจง
อ่า
ตัดลูกขายแล้วดูใบ
อ่าถูกค่ะใบเขียวเข้มชุดใบยังแบบ
เขียวเข้ม ดำปืด
ปึ๊ดจริงค่ะ
นี่คือใช้กลุ่มนี้สะสมกันมาดีมากตั้งแต่ทำใบ
อืม
ฉะนั้นวันนี้ ตะวันออกเนี่ยเขาเริ่มเก็บเกี่ยวขายกันแล้วอาจจะใช้ช้ากันนิดนึง
เก็บเกี่ยว ไม่ทันแล้ว
โซนไหนที่ยังเป็นลูกกิโลนึง
<laughs> ค่ะ
หรือยังไม่ถึงหกสิบวันอย่างเช่นอีสาน
อีสานทุเรียนภูเขาไฟเออภูเขาไฟนะทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ
ภูเขาไฟภูเขาไฟศรีสะเกษ เอาไปลองดูครับ เอฟ ซี ตั้งแต่หกสิบวัน ใส่ไปครั้งหนึ่ง เจ็ดสิบ แปดสิบวันใส่เรื่อยๆแล้วไม่ต้องใส่สูตรอื่นเลย
อืม ค่ะ
ลองดูซิ
ครบจบในสูตรเดียวนี่แหละ
ครบจบในสูตรเดียว
อ่าไม่ต้องสับสนด้วย
เหมือนที่เราพยายามถามต่างประเทศก็ว่ามันได้ไหมมันได้ไหมมันได้เพราะอะไร
ค่ะ อื
เราอยากจะรู้อ่าแต่พื้นฐานแคลเซียมในต้นต้องเพียงพอ
ม ต้องเพียงพอ ตอนนี้พี่น้องภาคใต้ยังทันยังทัน
ภาคใต้ยังเป็นลูก
ใช่
ต้อยน้อยอยู่เอ้ย
ค่ะ
ต้อยน้อยคืออะไรวะ ไข่ห่าน
ไข่ไก่ไข่ห่านห่านห่านแล้วมึงพี่ตอนนี้
ไข่ไก่ อ่าไข่ห่าน
อ่า
ก็สั่งไปเตรียมได้สั่งไปเตรียมได้
พร้อมส่งหรือเปล่าตอนนี้เราพร้อมส่งหรือยัง
พร้อมส่งเดี๋ยวตอนนี้ภาคใต้เริ่มโทรมาอยากจะเอาไปลงกันแล้วนะครับตอนนี้รับไม่ทันไม่รู้กี่มือ
โอ้โห
นะครับตอนนี้นะครับภาคใต้เตรียมตัวนะครับใครที่อยากจะใช้ก็ลองไปถามร้านค้าข้างเคียง
อ่า
มีไหม
มีมีมีแถวแถว
ถ้าไม่มีทำไมไม่ไปเอามา
แถวชุมพรก็มีได้ข่าวชุมชุมชุมพร
ชุ
อ่ะชุมพร
มพร อะไรแซะๆนะ
อ่ะแซะแซะ ต้องไปเก็บเงินกันนะ
เดี๋ยวคุณพ่อดูอยู่
อ่ะเดี๋ยวคุณ
กูไปถามมึงตอนไหน
ทันทัน
อ่ะเพราะว่าชุมพรสุราษฎร์นครเริ่มถามมาถามไปถึงพังงานู่น
ค่ะ โอ
ว่ามีวางหรือยัง
้
ยังไม่มีวางตอนนี้มีเฉพาะวิ่งไปส่ง <laughs> นะครับ เอฟ ซี อยากใช้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
พี่ไก่มาแล้ว
เออเออมีมีตะกั่วป่า
อ่า
ตะกั่วป่าจะเอาไปลงอยู่นะครับแล้วก็มีน้องๆที่ท่าแซะติดต่อเข้ามาอยู่
ท่าแซะอืม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการให้ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวในเรื่องของปุ๋ยเราพูดถึงไม้ผลเป็นหลัก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนลำไยมังคุดใช้เหมือนกันหมด
ใช่
มีช่วงการใช้เหมือนกันอัตราเนี่ยก็ดูตามทรงต้นนะดูตามอะไรไป
ค่ะ
วันหลังเดี๋ยวเราค่อยมาลงลึก ในเรื่องของไอ้เนื้อปุ๋ยเนี่ยบางคนถามเยอะ อะมิโนอะไรบ้าง
อืม อะมิโน
โอ้เครียดเลย
มีกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยในสูตรนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีกี่ตัว มีตัวไหนตัวใหญ่ตัวเล็ก
แต่ที่แน่ๆเมทไทโอนีนมีแน่ค่ะเมทไทโอนีน
เมทไทโอนินคือเข้าสีเหลืองเร็วทุเรียนประมาณเก้าสิบไม่เกินเก้าสิบห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
เขากรีดดูเฮ้ยสีมา
สีมา
วัดแป้งดูสี สามสิบห้า เอามีดเฉาะกิน อร่อย
กินได้จริงหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
กินจริงกินจริง โอ้โหเมื่อวานแกะสวนพี่บรรจง
มัน มันจะต้องไปอร่อยที่นู่นหรือเปล่า
มัน
ที่เมืองจีนหรือเปล่า
มันอร่อย อร่อยเลยโอ้โหมันจะดีขนาดนั้นแล้วก็บอกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนะ อ่าเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูคนตัดยังงงเลยอ่ะปกติเขาจะกรีดดูใช่ไหม
ค่ะ
เอฟ ซี แล้วเขาก็จะวาง
อืม
หันไปทีแหว่งหมดเลย คนตัดแทะกินหมดเลย
คือตัดแค่กิน
เออเพราะมันมีเริ่มหวานไง
อา แสดงว่าเริ่มมีน้ำตาลแล้ว
เริ่มเริ่มมี
อา
อันเนี้ยประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วัน
ค่ะ
นะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยเรียกว่า เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงเรียกว่าพรีเมียมแล้วกัน
ค่ะ พรีเมียมเกรด
มีที่มาที่ไปสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ผลลัพธ์ว่าท่านเอาไปใช้แล้ว มันเป็นจริงเหมือนที่เราสาละยาย
อา เหมือนที่เราพูดออกมาไหมว่ามันเป็นจริงแบบนั้นไหม
อ่ะ เหมือนที่เราโม้แล้วกันเอออ่ะง่ายๆเลย
อา แล้วต้อง ท่านลองพิสูจน์ดูได้เลยค่ะว่ามัน มันเป็นจริงแบบนั้นไหม อะไรอย่างงี้
อ่า นะครับมันเป็นจริงไหมลองไปใช้กันดูนะครับ สมโม้ไหมอ่ะ ชุดทำใบตัวนี้ก็อย่าใส่เยอะเหมือนกันช่วงฟื้นฟูก็ประมาณครึ่งกิโลหรือกิโลหนึ่ง
ครึ่งกิโลถึง หนึ่งกิโลต่อต้น
ถึงหนึ่งกิโลเพราะว่าช่วงทำใบเขาจะใช้เยอะหน่อย นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่น้อยเนี่ยมันจะแตกยอด
อืม
ถ้าใส่เยอะแตกตาข้างด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็สองสูตรนี้เราแนะนำให้ใช้สลับกัน เพราะว่า ตัวนี้จะยาววืด ตัวนี้จะเบรกข้อสั้นตึบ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 
อ๋อ
ทำให้กิ่งไม่ยาวเกินไปไม่งั้นเราต้องแต่งกิ่งทุกปี วุ่นวายถ้าใช้คู่กันสลับกันไปเดือนละครั้ง เราจะได้กิ่งเป็นพุ่มใหญ่
อืม
แล้วกิ่งจะอ้วนเพราะว่าตัวท้ายเขาสูง
อืม
ฉะนั้นการใช้ปุ๋ยไม่ใช่ว่าตัวนี้รอทำลูกอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ต้นเล็กทุเรียนเล็กอยากให้โตเร็วใช้ตัวนี้สลับกันเดือนละครั้ง
อา
อันนี้ถ้าต้นไม่เกินหนึ่งปี
ค่ะ
ก็กำมือเดียว
อืม
เดือนละครั้งเดือนหน้าตัวนี้กำมือ มันก็จะแตกออกมาสมส่วน
อา
ไม่แตกแบบไหลเป็นเถาตำลึง นะครับแตกออกมาเป็น พวกแตงอะไรนะเขาเรียก ฟักทอง มันจะใหญ่ๆ <laughs> อ่ะ เอฟ ซี เอาไปลองกันในเรื่องของตัวนี้ถือว่าเป็นธาตุอาหารหลักแล้วนะ
ธาตุอาหารหลัก เอ็นพีเค
อันนี้กลุ่มธาตุอาหารรอง
คุณธาตุอาหารรอง
เป็นเอ็น พี เค ที่ผมว่าค่อนข้างจะพรีเมียมนะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วทุกท่านต้องได้ลองแล้วกัน
ใช่ ต้องลองดูค่ะของทุกอย่างเนาะมันจะจริงเหมือนที่เราโม้ไว้ไหม
เออ เพราะเรา เออเราโม้ขนาดนี้แล้วไม่ลองก็ไม่รู้ยังไงแล้วนะ
อะไรเงี้ย คือถ้ามันไม่ดีนะคะ โทรไปด่าคนนู้นเลยนะคะ <laughs>
โทรไปได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์ร้านคุณหน่อยให้เลย <laughs> นะครับแล้วเดี๋ยววันหลังเรามีอีกในเรื่องของทางใบ
นี่
ทางใบเราก็ทำคลิปไว้เยอะละใช้ไม่เยอะ
ธาตุอาหาร อา
ทางใบมีแค่สองตัวนะครับฉีดทุกสิบห้าวันครั้ง อาร์ ไอ ไนน์
อา ไอไนน์
เทอร์โบแพน สิบห้าวันครั้งนะครับคู่นี้ผสมน้ำได้ สองพัน ลิตร
สองพัน ลิตร อืม
จะประหยัดไปไหน เพราะว่าในปุ๋ยมีธาตุหลักรองเสริมจุลธาตุหมดแล้ว
ค่ะ
คุณไม่จำเป็นต้องหาจุลธาตุอะไรมาฉีดทางใบ นะครับตัวนี้เป็นพลังงานเป็นเป็นธาตุอาหารเป็นอะมิโนเป็นอะไรไปตัวนี้จะเป็นตัวในเรื่องของปรับสมดุลความเครียด
ค่ะ อื
สภาพอากาศ
มร้อนจัดแบบนี้เนาะพี่เนาะ
ร้อนจัดการขาดจุลธาตุเล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็จะเก่ง
อ่า ค่ะ ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านหนาวผ่านน้ำผ่านฝนผ่านแดด
อ่า ค่ะ
ตัวนี้เก่งมาก
อ่า
นะครับถ้าแดดร้อนจัดๆฉีดทุกเจ็ดวัน
โอ้ ช่วงนี้เลยนะพี่
ก็จะทำ ช่วงนี้เลยใบเขาจะตั้งเจเดอยู่ตลอดเวลา
ใช่
นะครับ เอฟ ซี เขาจะไม่อยู่อย่างนี้นะครับ นะสังเกตแล้วกันนะครับแต่ถ้าเราไม่ฉีดแป๊บเดียวแห้งยอดแห้งมั่งอะไรแห้ง
อื ม
นะครับอ่ะคู่นี้ก็จะไม่เปลืองนะครับ หนึ่งลิตรผสมน้ำได้ สองพัน ลิตร
โอ
แต่ถ้ามีมีปัญหาป่วยเร่งด่วนก็หนึ่งลิตรผสมพันลิตรสักครั้งสองครั้ง
้ อ่าเพิ่ม
นะครับไม่เปลืองไอไนโทรแพน
เพิ่มความเข้มข้นขึ้นไป
นะครับวันนี้เราก็ใช้คุ้มยัง
ใช้คุ้มมากเลยนะคะมาจากลำพูนนะคะ
คุ้มไหมคน มาจากลำพูนเนี่ยเราใช้คุ้มหรือยังเอาจนเอ้ยพระอาทิตย์ไปไหนเนี่ย
ใช่ พระอาทิตย์ไปแล้วนะคะ ไปแล้วตอนนี้
พระอาทิตย์หายไปแล้ว
สินค้าเหล่านี้มีนะคะ ที่ร้านวีรภากิจเกษตรนะคะ โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ
นะพอดีกับค่าตัวนะครับ ฝากร้านกับค่าตัว balance กันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับภาคเหนือนะครับติดต่อคุณหน่อยได้เลย
หน่อยได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ที่ร้านไว้ให้นะครับส่วนภาคตะวันออกก็จะมีคลังสินค้าอยู่จันทบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ติดต่อเบอร์เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้คลังสินค้าของเรานะครับแล้วก็เรามีผู้ดูแลสวนด้วยเดี๋ยวนี้ให้คำปรึกษา
ขึ้นเบอร์ไว้ ค่ะ
ไปดูหน้างานไปอะไรเราก็จะมีบรรจงลงสวน
อ่า กูรู
ผอผอรอส่ง
พอเราส่งอ่าคาราโอเกะ
เออกวินบินได้
คาราโอเกะ
คาราโอเกะได้เวลาแล้วนะ ป่านนี้ตั้งเครื่องรอแล้วผอ
ตั้งเครื่องรอ
เอาครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหน่อยพีรการที่มาจากลำพูนให้ข้อมูลเรานะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ